เฮิร์นเผยกรรมการคู่ฟิวรี่อูซิสทำถูกแล้ว โดยล่าสุดนั้นโปรโมเตอร์เอ็ดดี้ เฮิร์นได้ออกมาเปิดเผย กรรมการเนลสันตัดสินได้ถูกต้องแล้วในศึกอูซิสฟิวรี่ ซึ่งเฮิร์นได้กล่าวว่า ผมคิดว่าถ้าเป็นกรรมการชาวอังกฤษส่วนมาก จะหยุดและยุติการชกนั้น ผมไม่ตำหนิการตัดสินของมาร์คเนลสันในเวลานั้น ผมรู้สึกเหมือนว่าเขาให้เวลากับ tyson fury มาก ไม่ใช่แค่การนับเท่านั้น แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากนั้น โปรโมเตอร์เอ็ดดี้ เฮิร์นกล่าวสำหรับโอเล็กซานเดอร์ อูซิส เขาสร้างประวัติศาสตร์ที่คิงดอมอารีนาในเมืองริยาดประเทศซาอุดิอาระเบีย เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา โดยนักชกยูเครนวัย 37 ปี สามารถเอาชนะคะแนนแบบไม่เป็นเอกฉันท์เหนือทาง tyson fury โดยอูซิสเกือบจะน็อกฟิวรี่ได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บในยกที่ 9 แต่กรรมการเนลสันยังไม่จับฟิวรี่แพ้ไปทำให้ทาง tyson fury สามารถรอดพ้นจากการโดน knockout ไปนั่นเอง